โอเค เราได้แล้ว อ่ะ โอเค โอ้ ครับนะ โอเคเราขาประจำซื้อเนี่ย อ้าว นิ่มเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเราซื้อข้าวเดี๋ยวซื้อแกงไปด้วย เอาแกงอะไรยังเอาแกงอะไรดี
มีแค่นี้ครับ
นี่ไก่ไก่อะ
อันนี้หอยแครงอันนี้เคี่ยวมันไก่ครับคั่วกลิ้งหมูครับ
พวกกิ้งหมู
คั่วกลิ้งหมูหอยแครงใบชะพลูเขียวหวานไก่ไตปลาแกงส้มปลากระพงครับ
ไอ้นู้นไอ้นู้น ไต่ปลาลองเล่ไต่ปลาวะ
ไตปลาครับ
เดิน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 ชมวิวชมวิว โอ้นี่ตรงนี้เป็นผัก โอเค ผักผัก กุ้ง ปลา ปลาปลาโอเค เออ เดินบรรยากาศ หาลูกเนียงอ่ะลูกเนียง ไอ้ยะลูกเนียงจะกินหมดไหมเนี่ย ตะกร้าตะกร้าจักบาทเนี่ยเนาะ
ยี่สิบสามจานห้าสิบคุณพี่
โอ้จะกินหมดป่ะด้วย
จ้าแอนใส่ให้ลูกค้าหน่อยจ้ะเข้าตู้เย็นได้เลยจ้ะพี่จ๋า
สตอมีแล้วนะ
จ้าสตอห้าสิบ
กลิ่นสตอมีแล้ววันก่อนซื้อไปยังเหลือเลย
จ้าได้ค่ะคุณพี่
โอเคหลายๆมุม ปลาปลาอืม โอ้ ใหญ่โลเจ็ดสิบกบกบ นี่กบ ผลไม้ อืมอ่ะ แหนมแหนม โอเค อะไรอีก เออ กับข้าวเราได้แล้ว แหนม โอ้ น่ากินน่ากิน โอ้ ข้าวเยอะแยะเลย โอ้ มุมขนม ไก่ป่า มีแล้วผัก ผักอะไรเพิ่ม
ปลาดุกกรอบ
เออ
อะไรจ้าค่ะ
โอ้ เป็น สเต็กหมู เอ๊ ขายยังไงอ่ะ
ขีดสี่สิบจ้าราคาเดียวกันทุกอย่างค่ะ
เอาอะไรดีเนาะ สี่สิบบาท เออลิ้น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 
อันนี้ค่ะลิ้นจ้ะ
เอา ลิ้น สองขีดพอ
สองขีดนะคะ
เออสองขีดโอ้กินลิ้นหมู โอ้ นี่หน้ากากหมูลิ้นหมู เออ
แปดสิบบาทจ้า
อ่ะจับเลย โอเค ฝนไม่ตกลูกค้าเดินเต็มเลย โอ้ บรรยากาศตลาดเรียกอะไรตลาดอะไรเจ๊
นี่ตลาดนัดเจนีค่ะ
ตลาดนัดเจนี
อ่า
เออไปนะตรงนี้
ใช่ค่ะนิมิตใหม่ค่ะ
ตลาดอะไรนะ
ตลาดเจนี
เจนีโอเค เพื่อนๆดูบรรยากาศนี่อู้ อู้ ครับ โอ้ โอ้กบตัวใหญ่ไปเลย ชมหน่อยครับพี่ ชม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  แล้วอย่างนี้ เขาเรียกว่าหมักเลยใช่ไหม โอ้ นี่ปลาช่อน โอเคครับผมโอ้ เมนูผักเราก็ได้มาแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินเพื่อนๆจะบรรยากาศอีกนิดนึง นี่ผลไม้ ผลไม้ ปลาปลา เออ นี่ปลา ปลาสลิด ปลาสลิด โอ้ ปลาอะไรดี อืม ที่ทอดก็มีนะฮะที่ทอดก็มี โอ้ เออเรา มีอะไรเพิ่มเติมเอาอันนี้หน่อยก็แล้วกัน อ่ะ เอออ่ะ เอาสักถุงนึง เราเอา ใช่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 เอาโอเค น่าจะได้ครบแล้วเนี่ย ผักเรามีอยู่แล้ว โอเค อ่ะ
แปดสิบบาทค่ะน้ำจิ้มพร้อมนะ
หมูปลาทอด ที่ทอดแล้วที่ทอดก็มีที่ทอดก็มี โอเค ไก่ไก่ ไก่ โอเค เยอะแยะ โอ้ อะ โอ้ เราก็ได้สินค้าเยอะแยะแล้วเนี่ยห่อหมกห่อหมก เนื้อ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 วันนี้เนื้อเนื้อวัว เนื้อวัว โอเค เนื้อหมูโอ้เนื้อหมู บรรยากาศ เนื้อหมูวันนี้โอ้ เวตาโฟ ตู้ติดกับตู้หมูซีพีโอ้ โอ้ โอเคบรรยากาศวันนี้เราก็ เดินน่าจะครบแล้ว อ่ะฝั่งนี้หน่อย นี่ก็เป็นเนื้อหมูเนื้อหมู โอเค ผลไม้ โอ้คึกคืนคึกคืน เอ๊ อะไรเพิ่มเติมอีก นี่เป็นจาน จานนะฮะจานละห้าสิบบาท โอ้ เราก็ได้ของมาเยอะแล้วเนี่ย เอาผักอะไรสักหน่อยเนาะ ขอเป็นผักใบ อะไรสักอย่างผัก เอาผักอะไรดี
สามสามค่ะ
เนี่ย แตงกวา แตงกวาเนาะ แตงกวา จะบาทครับ
สิบห้าบาท
โอเคอ่ะเรา ได้ครบแล้ว โอเคอ่ะ ขอบคุณครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคมีข้าวโพด ข้าวโพดต้มเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศ ประมาณทุ่ม
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว
อืม โอ้ หลากหลายหลากหลาย โอเค